ในหนังสือเล่มนี้นะครับผมก็ถ้าเปิดไปหลังๆก็จะมีเรื่องของเทคนิคพิชิตใจฝรั่งด้วยนะครับผม
อืม
มีคำอ่า good morning มี hello มีมีใช้ในสถานสถานการณ์ต่างๆการรับประทานอาหารก็มีนะครับผมในสถานการณ์ ทีนี้มาถึงเรื่องที่อ่าน่าสนใจและก็สนุกมากเลยคือมีเทคนิคหนึ่งที่ครูขวัญแนะนำไว้ในนี้คือการใช้สำเนียง Hollywood เป็นยังไงเอ่ย
ค่ะ
สำเนียง Hollywood ใช่ไหม <laughs> คือจริงๆเราบอกว่าภาษาอังกฤษมันง่ายมากเลย
ค่ะ
มันมีแค่จังหวะเดียว อย่างเช่นเราจะพูด hi อะค่ะ ปกติคนไทยก็พูด hi แค่นี้แหละ
อืม
เราลองพูด hi ลากเสียงมันออกมาเป็น beat อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ hi อย่างเงี้ยก็จะได้สำเนียง
อืม ค่ะเดี๋ยวดูถามนิดนึงค่ะแล้วทำไมจะต้องสำเนียง Hollywood ด้วยคะ
ต้องบอกว่าการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ใครๆก็มันเป็นระดับ self actualization นะคนเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีฝันอย่างหนึ่ง มันต้องเห็นหนัง
อืม
นึกออกใช่ไหมคะคนอยู่ดีๆอยากพูดภาษาอังกฤษไม่ค่ะเขาต้องชอบดารานะคะเหมือนเราก็เหมือนกันเราก็ชอบคนฝรั่งชอบสไตล์ชอบอะไรหนังฝรั่งอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฝันมากที่สุดคือต้องสำเนียงได้
อืม
แต่เผอิญเผอิญว่าพอพูดทีไรคนต้องบอกดัดจริตนิดนึงอุ้ยคำนี้ไม่เอาเลยนะ hello เงี้ยเออตายแน่ๆเลย แต่ฝรั่งเวลาเขาพูด hello ดูเขาน่ารักอ่ะ คือมันมีเอียงคอมีอะไรเรารู้สึกมันน่ารักอ่ะไปหมดเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ว่าเออไอจิตใต้สำนึกของคนไทยนะมันน่าจะมีส่วนที่ว่าคนไม่พูดภาษาอังกฤษเพราะว่าอายสำเนียง ถ้าให้เขาได้สำเนียงแล้วฝึกได้ง่าย
อืม
ๆ เป็นภายในหนึ่งวันเขาน่าจะพูดกันทั้งประเทศ เห็นด้วยไหมถ้าพูดสำเนียงได้คนจะพูด
แล้วได้ยินตัวเองพูดเพราะๆด้วยยิ่งยิ่งชอบ
อ่า มัน เรื่องเสียงอะค่ะ มันเป็น self esteem อย่างหนึ่ง มันเป็นการรู้คุณค่า มันเป็นการตระหนักรู้ว่าตัวเองมีค่า
อืม
อืม
งั้นเราลองสักนิดเป็นตัวอย่างได้ไหมครับของสำเนียง Hollywood ฝึกคำไหนดีเอ่ยเอายก
สมมุติสมมุติขวัญพูดคำว่า
ค่ะ
voice ที่แปลว่าเสียงอะค่ะ ขวัญเปลี่ยนแค่เป็น voice นะคะภาษาไทย
voice
แล้วใส่ความเร็วเข้าไป
voice
อ่า แค่นี้ค่ะ
เว้ย
หรือคำว่า fire อะค่ะ ที่แปลว่าไฟอะค่ะ
ไฟ
ขวัญให้ใส่เป็นสามเสียงคือ fire เออ
เออ fire
แล้วลองอ่านอย่างเงี้ยค่ะ
fire
แล้วใส่อารมณ์เข้าไปแรงๆ
fire
ตะโกนเลยค่ะ ไฟไหม้
fire
โมไปไฟไหม้ <laughs> ไฟอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเสียงแบบนี้ค่ะ
fire
อืม
ก๊อปลองก๊อปลองก๊อปลอง
หรืออย่าง
ไปอ่ะ
อ่า
น่าเริ่มได้ละ
อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือ double A อะค่ะ double A เนาะฝรั่งก็อ่าน the เบเลอ่าแล้วก็พูดเร็วๆ
Double A
double A
Double A
เริ่มเลย
อ่าอย่างเงี้ยค่ะเออเท่ไหมเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออหน้าตามันก็แบบปกติอะค่ะ
อ๋อ แล้วเราพอ
double A ใช่ไหม double A company ก็เป็น
Double A
double A company
Double A company
company อย่างเงี้ย
company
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 ในนี้มีหลาย ๆ ตัวที่แบบลดเสียงเรียบร้อย เวลาไปฝึกอะค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ พูดให้มันเร็วขึ้น
ไหนไหนมี
เหรอร้อยร้อยเท่าไหร่ดีร้อยแปดสิบเก้าใช่ไหมเนี่ย